มะเดื่อฝรั่ง อันนี้สายพันธุ์อิรักกี้นะจ๊ะ เนี่ยช่วยบำรุงกระดูกและฟัน เพราะว่ามีแคลเซียมสูง ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ บำรุงสายตาแล้วก็ ช่วยลดน้ำหนัก เขามีวิตามินเอสูง มีแคลอรี่ต่ำ ไม่มีไขมันนะจ๊ะ กินแล้วก็อยู่ท้องได้ ช่วยเรื่องโรคเบาหวาน เนี่ยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลงได้ หามาปลูกกันนะจ๊ะทุกคน เขาก็ติดตาขยายพันธุ์ได้ตอนกิ่งเสียบกิ่งติดตา เพาะเมล็ด เราก็ยังไม่เคยเพาะ เดี๋ยวจะเอาลูกเนี้ยแหละ จะเอามาทดลองเพาะ ต้องรีบห่อไม่งั้นเดี๋ยว เสร็จ เพราะมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรที่หนอนเจาะง่ายด้วย แล้วก็นกเนิกชอบกินมาก สวยงาม เดี๋ยวถ่ายก่อน ไปละ ถ่ายเก็บไว้ก่อน หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ้าทุกๆคน ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ